สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้จะมีการตัดต่อเราก็เลยโพสต์ช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าพี่โอเป็นคนที่ตัดต่อไม่เก่งมันก็เลยต้องใช้เวลานานเราไม่ได้มีโปสเตอร์มาแสดงให้ดูนะครับ ก็เลยต้องตัดภาพมาแบบนี้ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Major Cineplex มอบบัตรชมภาพยนตร์มูลค่าใบละ 280 บาท มอบให้ทั้งหมด 20 ใบนะครับ มีการแจกที่ไลฟ์ใน YouTube แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไม่ใช่สิ อันนี้แจกในเพจ Facebook นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วย กดไลค์เพจนะครับ ถูกใจเพจ OK นิติเทพ OKNITITHEP และผลิตภัณฑ์ Lavish ก็ได้มีการจับฉลากหาผู้โชคดีทั้งหมด 20 ท่าน 10 ท่านไม่ต้องจับเลยก็คือใครที่ทักมาในไลฟ์ YouTube คนแรกของ 10 ครั้งนั้น ก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาความสะอาดในช่องปากไปเลยจะเลือกได้ว่าจะเป็นยาสีฟันแปรงสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากนะครับ คุยกับทางร้านใน ร้านชื่อ Lavish 56 ใน Shopee ได้เลยพี่โอ ก็มีการลงชื่อไลน์แล้วก็ชื่อร้านใน Shopee ไว้ให้แล้วนะครับถ้าใครไม่ได้รางวัลแล้วอยากสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ก็ต้องบอกทางร้านว่าดูจากช่องของพี่โอนะครับ และจะได้รับส่วนลดได้รับการสะสมแต้ม เท่านั้นยังไม่พอพี่โอก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในการขายด้วยครับ ขอบคุณทั้ง2ผลิตภัณฑ์ ทั้งร้าน Lavish แล้วก็ทั้ง Major Cineplex ครับ คลิปนี้คุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Honey Sweet ดันจากจิกนแฮหรือชื่อภาษาไทยรักโคตรจี๊ดของนายโคตรจืด เรื่องนี้ก็น่าเสียดายมากพี่โอดูช้าสาเหตุที่ดูช้าเพราะว่าแถวบ้านไม่มีแถวบ้านในระยะใกล้ก็ไม่มีระยะกลางก็ไม่มีต้องไประยะไกลถึงรัชโยธินรัชดาภิเษกถึงจะมีนะครับแล้วก็มีฉายน้อยรอบด้วยวันทั้งวันไม่ได้มีทั้งวันแต่มีแค่2รอบสลับกับเรื่องอื่น ทั้งที่พี่โอได้รับคำชื่นชมจากคนที่ไปดูในวันแรกๆแล้วว่าสนุกมากดีมากตลกมากขำมากขำตลอดทั้งเรื่องเลย แต่ ก็ต้องไปดูช้าเนื่องจากว่าแถวบ้านมีฉายไปแล้ว6เรื่องสัปดาห์นี้มีหนังเข้าทั้งหมด8เรื่องนะครับกว่าจะดูครบมันก็ผ่านไป 4-5 วันแล้วก็ ต้องช้าไปตามระเบียบเพราะว่าเราต้องดูแถวบ้านเพื่อความสะดวกให้ครบให้เร็วที่สุดก่อนและยังต้องสลับกับรอบสื่อมวลชนอื่นๆที่พี่โอไปดูล่วงหน้าของหนังที่ฉายในสัปดาห์ต่อไปด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้แนะนำช้าแต่เชื่อว่าความดีของหนังอาจจะทำให้หนังอยู่ต่ออีกสัปดาห์นึงใครที่มาดูคลิปพี่โอที่พี่โอรีวิวช้าเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ดูบางคนก็ใช้คลิปพี่โอเป็นเครื่องตัดสินใจนะครับอย่าเชื่อพี่โอมากเลยเพราะว่าพี่โอไม่ได้ดูหนังในฐานะนักวิจารณ์ดูแบบคนดูทั่วๆไปที่ดูหนังแล้วสนุกแล้วก็มี M-Pass มา ทำให้ดูหนังได้ง่ายทุกเรื่องแล้วก็บังเอิญเป็นคนชอบพูดเป็นคนชอบคุยแล้วก็ทำ YouTube ก็เลยดูหนังแล้วก็เอามาคุยเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับเรื่องนี้นำแสดงโดยยูแฮจินเป็นพระเอกที่พี่โอชอบมากในบทของตำรวจเกาหลีใต้ที่แสดงเรื่อง International Assignment 2 หรือชื่อภาษาไทยว่าอะไรก็จำไม่ได้แล้วที่จริงชื่อภาษาอังกฤษก็จำไม่ได้ ชื่อภาษาเกาหลียิ่งไม่รู้ใหญ่เลยเขาแสดงเป็นตำรวจเกาหลีต้องมาร่วมงานปฏิบัติการกับตำรวจเกาหลีเหนือและตำรวจสหรัฐอเมริกาเรื่องนั้นสนุกมากไม่ใช่เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นหนังตลกอย่างเดียวไม่มีแอคชั่นมาเจือปนไม่ดราม่าด้วยอ่ะคือความจริงเนื้อหามันดราม่าได้ว่าชีวิตของผู้ชายคนนี้กับชีวิตของผู้หญิงคนนี้ชีวิตของครอบครัวของทั้งสอง เอาดราม่าต่างๆที่สองคนนี้เผชิญในชีวิตประจำวันมาขยี้ได้แต่ว่าไม่ทำหนังเรื่องนี้ตลกล้วนๆนะครับพระเอกกำกับโดยคุณลีฮันผลงานก่อนหน้านั้นพี่โอก็จำชื่อไม่ได้แต่ว่าตัวนางเอกนี่น่ารักมากครับนางเอกคือคิมฮีซอนสองคนนี้มาประกบกันและเนื้อหาแบบนี้เนี่ยทำให้พี่โอนึกถึงหนัง romantic comedy แบบ ตระกูลยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียมอะไรประมาณนี้ เราไม่ได้ดูหนังแบบนี้มานานแล้วนะครับหนังเรื่องนั้นน่ะถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดตั้งแต่เมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วต่อจากนั้นหนังที่พยายามจะเลียนแบบเรื่องนั้นก็ไม่มีวันสำเร็จได้เท่าแล้วจนถึงวันนี้พี่โอคิดว่าเรื่องนี้เกือบจะทำได้ถึงขนาดนั้นแล้วแต่ว่าที่จริงบางทีพี่โออาจคิดว่าอาจจะทำได้ดีกว่านะแต่ความรู้สึกของเราในตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเราอินกับหนังรักมากกว่าปัจจุบันซึ่งพี่โอ เฉยชาในเรื่องความรักเรื่องนี้ก็ดีนะที่ไม่เป็น romantic comedy เรื่องที่มันควรจะกุ๊กกิ๊กควรจะโรแมนติกก็เอามาทำเป็นเรื่องตลกนะครับมันทำให้คนดูผ่อนคลายพอใจมากและ ห่างไกลจาก จินตนาการเพ้อฝันว่าเราจะมีสิทธิ์อย่างตัวละครในเรื่องจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าหนังทำให้คนดูหลงไปเข้าใจผิดคิดว่าเอ้ยคนหน้าตาอย่างเราเนี่ยก็คงมีสิทธิ์ได้นางฟ้าเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องที่ถ้าไม่สมหวังไม่เหมือนในหนังเราก็อาจจะทำใจได้ยากแต่เรื่องนี้เราดูแล้วเราก็ปลงได้ว่าเราก็คงไม่เหมือนพระเอกหนังอยู่แล้วพระเอกหนังเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาธรรมดามากแต่ว่านางเอกเป็นคนที่สวยมากและเป็นคนที่เก่งคล่องแคล่วมาหลงรักผู้ชายแบบนี้ผู้ชายซึ่งดูซื่อดู เป็นคนดีดู สดใสบริสุทธิ์ผุดผ่องเพียงแต่หน้าตาของเขาเท่านั้นที่กล้านโลกจะมาเป็นที่หมายปองของผู้หญิงที่สวยหยาดฟ้ามาดินขนาดนี้ได้อย่างไรนะครับแต่ว่าในหนังเขาก็ให้เหตุผลว่าพระเอกถึงแม้ว่าจะดูเป็นคนเหมือนกับดูทึ่มๆโง่ๆซื่อบื้ออะไรประมาณนี้แต่ที่จริงพระเอกเป็นคนเก่ง เป็นคนที่เรียนเก่งเป็นคนที่มีความรู้ความคิด เป็นถึง ทำงานเป็นถึงนักวิจัยในบริษัทผลิตขนมนะครับเขาผลิตขนมที่อร่อยขึ้นมามากมายและตัวเขาก็เป็นคนที่ติดขนมมากคือวันทั้งวันไม่กินข้าวกินขนมแทนข้าวจนกลายเป็นโรคขาดสารอาหารในขณะที่ผู้หญิงเป็นคนที่เจนโลกแล้วมีสามีไปแล้วมีลูกแล้วแล้วก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนในโลกที่ดีมาก่อนเลยจนได้มาเจอพระเอกทีเนี้ยเขาเป็นคนที่เจนโลกขนาดนี้ดังนั้นการตัดสินใจในเรื่องความรักจึงไม่มีเรื่องรูปร่างหน้าตามาเกี่ยวข้องอีกต่อไปเพราะว่าคนที่รูปร่างหน้าตาดีอาจจะนิสัยไม่ดีก็ได้เขาก็จะมองคนที่ภายในที่จริงมันก็มีคำพูดในหนังเหมือนกันนะที่ทั่วโลกปัจจุบัน ภายนอกหนังคือสังคมปกติก็จะพูดว่าผู้หญิงมักจะชอบผู้ชายตลก ไปดูตลกสิในบ้านเราพูดเองไปดูตลกสิผู้เมียสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมันก็แปลกดีนะส่วนนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคนทุกคนนะครับเรื่องนี้สองคนเขาพบกันโดยบังเอิญพบกันโดยบังเอิญโดยที่มีคนอื่นที่เกี่ยวข้องแวดล้อมด้วยนั่นก็คือผู้หญิงมีลูกคนหนึ่งผู้ชายมีน้องคนหนึ่ง และผู้ชายทำงานในบริษัทที่มีหัวหน้างานคนหนึ่ง5คนนี้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในทางต่างๆจนทำให้เกิดเรื่องราวสนุกสนานและความรักของสองคนนี้มันก็ค่อนข้างเบิกบานท่ามกลางอุปสรรคโดยที่คน3คนที่แวดล้อมเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าผู้ชายฝ่ายน้องชายก็อาจจะคิดว่าพี่ชายถูกหลอกเพราะว่าพี่ชายเป็นคนดีเป็นคนแต่แปลว่าเป็นคนสมองช้าคิดช้าตัวลูกสาวก็คิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่เหมาะกับแม่แล้วก็เป็นคนที่ห่วงแม่เพราะว่าแม่เคยมีพ่อมีสามีที่ไม่ดีมาก่อน ลูกสาวก็ไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บปวดช้ำอีกครั้งหนึ่งส่วนทางฝ่ายเจ้านายที่อยู่ บริษัทขนมเนี่ยเขาก็เห็นว่าการที่พระเอกของเราเปลี่ยนไปกลายเป็นคนละคนเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อบริษัท เพราะว่าถ้าพระเอกยังเป็นคนปัจจุบันอยู่เขาก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานทุ่มเทแต่เรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรนั้นพี่โอคิดว่า ไม่ส่วนนี้ไม่สปอยดีกว่านะครับอยากจะให้ทุกคนไปได้รับความบันเทิงในโรงภาพยนตร์กันเอาเองพี่โอดูแล้วพี่โอก็มีความรู้สึกว่ามันก็สนุกอย่างที่เขาว่าจริงๆแต่เนื่องจากว่าหลายๆคนที่ให้10เต็มมาเนี่ยเท่ากับว่าให้ความหวังพี่โอมากเกินไปพี่โอก็เลยคิดว่าหนังมันน่าจะมีอะไรดูแล้วได้อะไรกว่านี้ไม่ใช่ความตลกบันเทิงแต่อย่างเดียวนะครับ1ชั่วโมง58นาทีเนี่ยบางทีพี่โอก็รู้สึกว่านานบางฉากก็เล่นตลกมากเกินไปยืดยาวเยินเยอะมากเกินไปแล้วก็มีบางฉากที่พี่โอไม่ชอบอย่างฉากทะลึ่งที่ผู้หญิงจะต้อง จับอะไรของผู้ชายแล้วผู้ชายก็ เนื่องจากเป็นผู้ชายใส่ซื่อบริสุทธิ์ก็ต้องหนีอะไรประมาณนี้ดูแล้วมันคิดถึงตัวเองในวัยเด็กเพราะว่าตอนที่พี่โอเด็กอายุ13เนี่ยเพื่อนๆอายุ15กันหมดแล้วพี่โอยังไม่มีวุฒิภาวะทางนี้เลยแต่เพื่อนผู้หญิงเขามีกันแล้วไง เขาก็หาผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะไม่รู้อิโนอิเนอะไรเพื่อที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาก็ มาลวนลามพี่โอก็กลัวมากนะครับมีความรู้สึกเหมือนพระเอกในเรื่องนี้มากๆเลย และฉากที่ไปสู่บทสรุปที่ว่าเมื่อคนที่รักกันแล้วจะต้องมีอะไรกันเท่านั้นเนี่ยอันนี้พี่โอไม่ถูกใจตรงนี้นะครับแต่ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเช่นเวลาเราคุยตลกกันแล้วมีโต๊ะข้างๆได้ยินแล้วขำไปด้วยเงี้ยพี่โอชอบเวลาเรากำลังโรแมนติกกันโดยที่อาศัยความโรแมนติกของคู่อื่นมาส่งผลให้กับตัวเองเนี่ย แบบนี้พี่โอชอบถือว่าน่ารักมากตัวละครบางตัวปรากฏตัวอย่างที่เราคิดว่าเขาจะมีผลมากมายในเรื่องแล้วอยู่ดีๆก็ <laughs> ตายซะดื้อๆอันนี้พี่โอก็ว่ามันก็ตลกดีสรุปแล้วพี่โอ ก็ให้เรื่องนี้ได้คะแนนสูงนะครับแต่ว่าสูงไม่เท่าที่ใครๆเขาว่ามาพี่โอให้ได้ถึง8เต็ม10แต่ในเว็บ IMDb เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคนที่ชอบทั้งหมดนะเรื่องนี้ก็ได้ไปแค่6กว่าๆเต็ม10เท่านั้นเองโดยเฉลี่ยนะครับส่วนรายได้เรื่องนี้ทำเงินสูงเพราะว่าพระเอกของเราดาราทีมงานเป็นคนที่มีชื่อดูเหมือนว่าจะทำรายได้ไปแล้วประมาณ10ล้านเหรียญสหรัฐในเกาหลีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำให้ดูกันไปดูกันได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหวังอย่างน้อยก็ต้องหัวเราะคือหนังพยายามอัดมุกตลกมาตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงท้ายเรื่องสมมุติมุกตลกทั้งเรื่องมี10มุกยังไงเราก็คงจะต้องขำสักอย่างน้อย 5-6 มุก นะครับก็ถือว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วใครที่มี M-Pass ยิ่งคุ้มใหญ่เลยแต่ว่าก็ใครที่บ้านไกลก็เดินทางไกลหน่อยนะครับแต่ถือว่าคุ้มที่จะได้ดูแม้ว่าอาจจะมีบางฉากบางตอนน่าเบื่อไปบ้างก็ไม่เป็นไรมันไม่นาน เดี๋ยวเราก็ตลกแล้ว ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับพบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ